อ่ะโอ้โห ได้ไพ่ Success นะคะอ่าหมายถึงว่าความสำเร็จค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอก้อยจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ เข้าสู่ปลายปีกันแล้ว หลายคนก็ยัง อยากเช็คดวงชะตากันใช่ไหมคะท่านไหนที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอก้อย แม่หมอก้อยได้ทิ้งลิงก์ไว้ด้านคลิปด้านล่างของคลิปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวมาเช็คดวงกันดูและราคาประหยัดกันด้วย เออ เนาะปลายปีแล้วดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ราศีมีนคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะอ่ามาดูสภาวะโดยรวมของชาวราศีมีนค่ะ วันนี้แม่หมอก้อยใช้ไพ่เทพยากรณ์ในการทำนายนะคะอ่า โอเค สภาวะโดยรวมของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้าง มา มาดูกัน อ่ะ โอ้โห ได้ไพ่ Success นะคะ อ่า หมายถึงว่าความสำเร็จค่ะ โอ้ ชาวราศีมีนมีความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะปิดจ็อบได้ดีเลยทีเดียวในช่วงปลายปี ไม่ว่าคุณจะทำอะไรทุกอย่างจะปิดจ็อบได้อย่างราบรื่นหรือสำเร็จนั่นเองค่ะ อ่า มาดูเรื่องของการเรียนนะคะ อ่ะ เดือนธันวาคมเนี่ยมีเพื่อนแล้วล่ะ <laughs> เพื่อนนำไปสู่ความสำเร็จนะคะ ได้ connection ที่ดีแล้วก็เพื่อนที่ดีไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แต่ว่าให้ระวังในเรื่องของความรักนิดนึง เพราะว่าน้องๆมีเกณฑ์เจ้าชู้และก็คบซ้อนอยู่หลายคนนะคะอ่าอะไรก็ได้อย่าให้การเรียนตกเนาะ แล้วก็อย่าให้มันเกินงามเนาะ <laughs> ต่อไปมาดูที่คนว่างงานค่ะ ดวงคนว่างงานจะเป็นอย่างไรบ้าง ธันวาคม ดวงคนว่างงานคุณจะได้งานแน่นอนค่ะ เออ หมอก้อยมาการันตีเลยนะ <laughs> ว่าได้งานแน่นอนนะคะ เพราะว่าเดือนธันวาเนี่ยคุณมีความเฉลียวฉลาดหลักแหลมและมีสติปัญญา ทำให้เข้าหาใครหรือ หรือไปสมัครงานที่ไหนเขาก็อยากที่จะรับคุณนะคะ เพราะว่าคุณได้เตรียมตัวไว้อย่างดี เออ แล้วก็ท่านไหนที่สาถามมาเกี่ยวกับการสอบราชการอะไรแบบเนี้ย ชาวราศีมีนก็มีเกณฑ์ด้วยนะ มีเกณฑ์จะสอบราชการได้ด้วยนะคะ อ่า พนักงานประจำ สาวแบงก์ ออฟฟิศ อ่า ราชการทั้งหลายนะคะ เป็นอย่างไรบ้างในเดือนธันวาคมค่ะ อ่า อุ๊ยตาย ราศีมีนดวงดีมากเลยนะคะ ราศีมีนเป็นอะไรที่ดวงดีมากเลยค่ะ อ่า เรียกว่าการงานหน้าที่ราบรื่นดี ปิดจ็อบได้สวยนะคะ งานดีเงินก็มานะคะ เออ เยี่ยม เดี๋ยวเรามาดูเจ้าของธุรกิจเนาะ เจ้าของธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย ฟรีแลนซ์ทั้งหลายจะเป็นอย่างไร ออนไลน์ด้วย อ่ะ ถ้าเจ้าของธุรกิจเนี่ยเหนื่อย เหนื่อย แต่สุดท้ายแล้วก็คือเหมือนจะ จะไหวอะค่ะ มีคนมาช่วย มีคนมา อ่า ในช่วงหลังของเดือนนะ ก่อนปลายปีอะ คุณจะแสนสาหัสเลย คุณจะเหนื่อยมากนะคะ แต่ก็มีคนเข้ามาช่วยจนผ่านไปได้นะคะ แสดงว่าดวงของคนที่เป็นเจ้าของกิจการอย่างเดียวแหละที่เหนื่อยกว่าคนอื่น ที่เหลือก็ราบรื่นสดใสดีนะคะ อ่า ดวงเกี่ยวกับ ดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน อ่า การงานและต้องเป็นการเงินนะคะ ดวงเกี่ยวกับการเงินค่ะ ราศีมีนนะคะ การเงินค่ะ แหมเข้ามาออกไปแถมต้องมีเกณฑ์จะกู้ด้วยนะ มีเกณฑ์จะกู้ มีเกณฑ์จะยืม มีเกณฑ์แบบว่า โอ้ย ปวดหัว <laughs> การเงินปวดหัว อ่า แล้วก็ไอ้ที่คนที่ยืมเราไปก็ไม่คืนด้วยนะ ทวงแล้วทวงอีก อ่า แล้วก็จะมีประเภทที่ไปยืมเขามาก็ไม่มีให้เขาอะค่ะ จะวนเวียนอยู่กับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ อ่า <laughs> มัน มันไม่ค่อยสู้ดีนัก ไม่มีการจ่ายออกจ่ายเข้าโดยเฉพาะหนี้สินหรือใครที่ติดหนี้เขาไว้เนาะ เออ ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคะ ดวงโชคลาภ ขอเปิดใหม่ ดวงโชคลาภ โอเค ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงคุณมีโชคค่ะ ความสุขสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นไม่วันที่หนึ่งก็สิบหก <laughs> ต้องได้ ต้องได้ <laughs> นะคะ อันนี้แซวเล่นนะ <laughs> อ่า คุณมีเกณฑ์ มีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ เดี๋ยวจดก่อน ถูกหวยรวยเบอร์ อ่า ไม่ใช่ราศีตัวเองหรอก <laughs> ถ้าถูกหวยรวยเบอร์นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ดวงความรักค่ะ ความรักสำหรับคนโสดอะค่ะ อ่า มีโอกาสจะได้ แต่คุณจะได้คนเจ้าชู้ไปนะคะ ซึ่งคุณน่ะได้เป็นเบอร์หนึ่งแหละ แต่เขาแอบมีเบอร์สองไว้ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็ยังไม่แนะนำในช่วงเดือนธันวานะ ว่าคนโสดควรคว้าใครสักคนไว้ก็ยังไม่แนะนำนะคะ ให้คุยคุยไปดูสักพักหนึ่งก่อน ความรักของคนที่มีแฟนแล้วนะคะ เป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานนะ อ่า โอ้โห มีการยื้อกันสุดฤทธิ์เลย เพราะว่าคนหนึ่งอยากเลิก คนหนึ่งอยากอยู่ เออ แม่หมอว่าผู้หญิงอะอยากเลิก เพราะผู้ชายมีพฤติกรรมที่เจ้าชู้ แต่ผู้ชายไม่ยอมเลิกก็เลยฉุดรั้งกันไป รั้งกันมาอยู่ แต่สำหรับส่วนตัวผู้หญิงอะไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วนะคะ คุณผู้ชายที่เจ้าชู้ทั้งหลายนะ ถ้าโดนหลายหลายครั้งอ่ะ คุณทำความเจ้าชู้หรือนิสัยที่เขาไม่ชอบหลายๆครั้งอ่ะ คุณอาจจะโดนเทหรือว่าผู้หญิงไม่เอาอะค่ะ ซึ่งต้องปรับปรุงตัวนะคะ ส่วนท่านที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่งงานอยู่กินกันมีครอบครัวนะคะอ่ะโอเคสำหรับเดือนนี้นะคะ คุณช่วยกันทำมาหากินค่ะ ครอบครัวเนี่ยเหมือนมีความสุขดีและระหว่างสามีภรรยามีความสวีทวิทวิว <laughs> มีการแบบว่าถ้าใครอยาก อยากที่จะมีลูกก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์กันในเดือนธันวาคมนี้นะคะ <laughs> ปลายปีปลายปีมันอาจจะอากาศหนาวไหม <laughs> เนาะอากาศหนาวก็เลยมีโอกาสอาจจะตั้งครรภ์ได้นะคะอ่าต่อไปดวงความรักแล้วก็ต้องมาดูดวงศัตรูนะคะ ดวงศัตรูเป็นอย่างไรบ้าง ดวงศัตรูมีนะ คุณมีดวงศัตรูคู่แข่งขันนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะ คือคุณเป็นตัวใหญ่แต่ศัตรูคุณเป็นตัวเล็กแต่หลายคน เออเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องปกป้องตัวเองป้องกันตัวเองไว้ ไม่ให้เขาเล่นงาน อ่า มาจากทางไหนเหรอ อันนี้ดูเหมือนจะ เป็นมาจากเรื่องของงาน ศัตรูเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ อย่างเช่นคุณเป็นหัวหน้าเขา แล้วลูกน้องเนี่ย รวมกันแบบไม่ชอบคุณอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องประพฤติตัวให้ดีนะ อย่าให้เขาทำอะไรเราได้นะคะ อ่า ต่อไปชาวราศีมีนดวงศัตรูแล้วก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะ ดวงด้านสุขภาพนะคะ โอ้ยคุณน่ะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับเหมือนกระดูกสันหลังนะคะ ข้อเข่ากระดูกนะคะ แล้วก็เหมือนจะบอกว่าปลายปีนี้ไม่อยากให้ไปทำอะไรที่เอ่อ adventure มากเกินไป อย่างที่ อย่าง อย่างเช่นไปเที่ยวป่าเที่ยวเขากางเต็นท์อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้นะคะ แล้วพอดีแหละ คนราศีมีนแบบชอบ เขาเรียกแบบชอบกางเต็นท์น่ะ <laughs> ชอบกางเต็นท์น่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ ก็ adventure นั่นแหละเนาะ ชอบกางเต็นท์ ชอบ อ่ะ ธรรมชาติ รักธรรมชาตินะคะ ก็ให้ดูดีๆแล้วกัน เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะ เอ่อ ขาหักแขนหักปวดแข้งปวดขานะคะ อืม อ่ะ ต่อไป ด้านอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งที่ต้องระวังค่ะ ด้านอุบัติเหตุนะคะ อ่ะ นั่นแหละ อุบัติเหตุนั่นแหละ มี มีเกี่ยวกับที่บอกเนี่ย ข้อ ไอ้ข้อเข่าเนี่ย เดี๋ยวจะหัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระวังนะ อันนี้เป็นด้านอุบัติเหตุเหมือนกับที่พูดเมื่อกี้เลยนะคะ ส่วนด้านสิ่งที่ต้องระวังนะคะ อ่า สิ่งที่ต้องระวังค่ะ ระวัง เขาเรียกอะไรอ่ะ ระวังตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์อ่ะ อ่า พอได้ไพ่ใบซักเซสเนี่ย เอ่อ แม่หมอก็คิดว่าให้ระวังกัน ให้ระวังแบบ ยศถาบรรดาศักดิ์ที่อาจจะโดนกระชากลงมาก็ได้ นั่นแหละ เพราะว่าดวงศัตรูมันมันขึ้นสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำงานแล้วเราอย่ายึดหัวโขนนะคะ เพราะว่าเกณฑ์สิ่งที่ต้องระวังคืออำนาจจะลดลง โดนบอยบอยคอต <laughs> อำนาจจะลดลง แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่เหมือนว่าไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ ในเรื่องของตำแหน่งนะ ในเรื่องของตำแหน่งนะคะ เหมือนลูกน้องไม่เชื่อฟังลูกน้องไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้นะคะ การทำบุญเนาะธันวาคมนี้ โอเค ธันวาคมนี้สายมูเตรูทั้งหลายไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่าอะไรนะไพ่ใบนี้ก็คือไพ่พระพรหมนั่นเองค่ะ ไม่ควรพลาดจะต้องไปกราบไหว้พระพรหมสี่หน้า อ่า จริงๆพระพรหมมีห้าหน้านะ แต่แต่ตอนนี้เหลือสี่หน้า <laughs> อ่า นะ สาว หรือหนุ่มสาวทั้งหลายสายมูเตรูทั้งหลายปลายปีนี้ให้ไปกราบไหว้ขอพร อ่า พระพรหมสี่หน้านะ อยู่ที่ไหนก็ไหว้ที่นั่นแหละค่ะ แล้วจะได้รับผลดีบังเกิดผลนะ ขอการขอพรกับองค์เทพเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ผลเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นจะบนจะอะไร แต่เขาไม่นิยมบน เขานิยมขอพรนะคะ ก็ขอให้ชีวิต ในปีหน้าปีใหม่อะไรก็ได้มีความสุขนะคะ แต่ปลายปีนี้ไปเลยไหว้พระพรหมค่ะ อย่าลืมมาลัยไปด้วยนะคะ อย่าลืมเอ่ยชื่อเอ่ยนามกันนะ <laughs> เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่หมอก้อยจะขอตัวไปก่อน ท่านไหนที่สนใจดูดวงส่วนตัว ราคาประหยัดนะคะ ประหยัดจริงๆนะคะ ดูได้ทุกเพศทุกวัยเลย แล้วก็จะทิ้งลิงก์และไลน์และเพจไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่ พลาด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ